มาซื้อของนะฮะได้แล้วฮะ ก็มีของกินเล็กๆน้อยๆฮะ มี เนสกาแฟคอฟฟี่เมท ขนมปังอะไรนิดๆหน่อยๆฮะ ฝนก็ยังตกไม่หยุดนะ ตลาดรถก็กว้างนะก็กว้างดีรถก็มากมายนะฮะ มีวันพฤหัสกับวัน อาทิตย์นะฮะ วันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์ก็มีตลาดนัดก็เริ่มตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นมานะ จนถึง1 ทุ่มหรือ2 ทุ่มไปฮะ ถึงจะปิดตลาดนัดนะ ช่วงนี้เข้าฤดูฝนนะ ก็ตกทุกวันนะ ฝนจังหวัดตราดตกทุกวัน หมามานั่งเต็มหมด ตู้ ATM ไม่มีทางนี้นะฮะมีโน่นนะฮะ อยู่ใกล้บ้าน ใกล้อบตอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลนะตู้ ATM นะของกรุงศรี อยู่ใกล้สถานีตำรวจด่านที่พ้นแล้วก็อยู่ใกล้บ้านด้วยฮะ ก็มา ถ้าจะไปจากนี้ไปอีกประมาณก็200 เมตรนะเข้าไปในหมู่บ้านตรงนู้นนะ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านกันฮะ